สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ โดยท่าที่ 1 การยืดแขนไปด้านบนนะครับ วิธีการทำคือประสานมือทั้งสองข้างและยืดแขนไปด้านบนครับ นับ1ถึง10นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จะเป็นท่าที่2นะครับ การยืดแขนไปด้านล่างครับ วิธีการทำคือประสานมือทั้งสองแล้วก็ยืดไปด้านล่างครับ
แล้วก็นับ1ถึง10นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปเป็นท่าที่3นะครับ ท่าแตะสลับซ้ายขวาครับ โดยวิธีการทำคือแยกมือทั้งสองข้างออกแล้วก็แยกเท้าออกครับ โดยใช้มือขวาแตะไปด้านซ้ายก่อนนะครับ นับ1 ถึง10ครับ เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปจะเป็นท่าที่4นะครับ ท่าการทรงตัว วิธีการทำก็คือยกเข่าข้างใดข้างหนึ่งขึ้น แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างจับไว้นะครับ โดยเราจะมาเริ่มทำข้างขวาก่อนนะครับ นับ1ถึง10นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปจะเป็นด้านซ้ายนะครับ นับ1ถึง10เหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10